สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้เฮามีโอกาสข้ามมาฝั่ง สปป.ลาว แขวงสะหวันนะเขตนะคะ มาถึงปุ๊บ เฮาเหมารถสามล้อนะคะ ให้เพิ่นวิ่งพาชมรอบเมืองนะคะ อันดับแรกเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องจ้า เพิ่นพามาแวะที่ร้านกาแฟพาสุขนะจ๊ะ หลังจากนั้นเฮาก็เก็บบรรยากาศนะคะ ถ่ายรูปรอบๆ บริเวณนะคะ เป็นเมืองเก่าท่าฝรั่งนะคะพี่น้องจ๋า หลังจากนั้นเฮาก็ไปต่อกันที่พระธาตุอิงฮังนะคะ มื้อนี้เฮามากันสามคนนะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า เราเดินทางมาโดยรถโดยสารระหว่างประเทศนะคะ ข้ามฝั่งสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 จังหวัดมุกดาหารนะคะ จริงๆ แล้วเฮาก็ไปแวะกันหลายที่อยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศมาพาพ่อแม่พี่น้องชมพอปะเลอนะคะ พี่น้องจ๋า ตอนนี้เฮามาถึงวัดพระธาตุอิงฮัง เฮาก็ได้ทำการกราบสักการะบูชาเรียบร้อย หลังจากนั้นเฮาพลาดเป็นมิได้เลยนะคะ ก็คือถ่ายรูปนะคะ เก็บไว้เป็นที่ระลึก เก็บบรรยากาศนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณของวัดพระธาตุอิงฮัง เป็นองค์พระธาตุอิงฮังนะคะ ซึ่งพระธาตุอิงฮังนี้สร้างคู่กับองค์พระธาตุพนมนะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ลองไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเว้าโดยย่อๆ นะคะ อันนี้ก็เป็นวิหารคดรอบๆ นะคะ องค์พระธาตุก็คือกันกับพระธาตุพนมนะคะ ก็จะมีวิหารคด มีจุดบริการดอกไม้ธูปเทียนนะคะ อันนี้เป็นบริเวณรอบนอกนะคะ ขององค์พระธาตุนะจ๊ะ ส่วนตรงนี้เป็นวิหารคดที่อยู่ข้างในนะคะ มีองค์พระพุทธรูปวางเรียงสวยงามนะคะ พี่น้องจ๋า หลังจากนั้นนะคะ เฮาก็จะกลับแล้วนะคะ เฮาก็ไปแวะที่คาเฟ่อเมซอนนะคะ ถืกกว่าอยู่ไทย 10 บาทนะจ๊ะพี่น้องจ๋า หลังจากนั้นเฮาก็มาที่ด่านนะคะ ทำเรื่องผ่านด่านแล้วก็กลับประเทศไทย บ๊ายบาย